สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรัฐวิตาศิลปะ เลขที่ 23 ม.6/2 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอรดา ผลเทีย เลขที่ 30ม.6/2 ค่ะ สารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนเล่มที่ 6 เรื่องปริมาตร การบอกจำนวนสิ่งของต่างๆ เรานับเป็นจำนวนชิ้น อัน ตัว เม็ด แต่มีจำนวนมากมาก เราใช้วิธีการตวงใส่ภาชนะ เช่น ชาม กระบุง ถัง มาตรฐานตวงข้าวเปลือกของไทยเราในสมัยโบราณ ใช้ทนาน ซึ่งทำจากกะลามะพร้าว เป็นหน่วยคือ 25 ทนานเป็น 1 สัตว์ และ 40 สัตว์เป็น 1 บั้น ปัจจุบันคิด 20 ทนานเป็น 1 ถัง 50 ถังเป็น 1 บั้ง มาตรฐานสากลที่นิยมใช้ในการตวงอย่างหนึ่งคือลิตร เทียบกับมาตรฐาน 1 ลิตร เท่ากับ 1 ทนาน ดังนั้น 1 ถังเท่ากับ 20 ลิตร ความจุ 1 ลิตร เท่ากับ 1 ลูกบาศก์เซนติเมตร หรือ 1,000 ลูกบาศก์เซนติเมตร
ปริมาตรรูปทรงที่มีหน้าเป็นรูปหลายเหลี่ยม 1. รูปปริซึม เป็นรูปทรงซึ่งมีผิวหน้าบนและล่างเรียกว่าฐาน ซึ่งอาจเป็นรูปสามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม หรือหลายเหลี่ยมก็ได้ ที่เท่ากันทุกประการ ส่วนผิวด้านข้างเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน ปริมาตรของปริซึมตรงเท่ากับพื้นที่ฐานคูณความสูง 2. รูปพีระมิด เป็นรูปทรงที่มีฐานเป็นรูปสามเหลี่ยม มีพื้นผิวด้านข้าง เป็นรูปสามเหลี่ยม มีจำนวนด้านของฐาน จุดยอดของรูปสามเหลี่ยมทุกรูป ไปพบกันที่จุดจุดเดียวเรียกว่าพีระมิด ปริมาตรของรูปพีระมิดตรง 1/3 คูณพื้นที่ฐานคูณความสูง คำถาม สูตรของปริมาตรปริซึมตรงคือ ขอบคุณค่ะ